เป็นจั่งใด หือ พี่น้อง โอ้ย นางงามสิ้นฤทธิ์ คือร้อนแรงแท้เบาะ หึ มันร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้ ตำอิฐน่ะบอกว่า อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป ถ้าไปฉีดพร้อมกูอยู่ในสุขศาลานี้ นางผัดมั่งไปตั้งแต่ แต่มื้อ เออ ไปตั้งแต่มื้อก่อนพู้น ไปแล้วบ่ได้ฉีด ไปแล้วบ่ได้ฉีดเลย หากะได้ฉีดเมื่อวานนี้ มาก็นอนสลบไสลแต่เมื่อวานนี้ ขอบคุณทุกความคิดเห็นแล้วก็ข้อมูลดีๆจากพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เราก็สินำไปปฏิบัติ เพราะว่าตัวเราเองก็ยังบ่ทันฉีดเดะ แอสตราเซเนกาซะเบาะ เออ ที่ฉีดไปเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ <coughs> ร้อนปานไฟ นางงามสิ้นฤทธิ์ ประคบน้ำอยู่บ่ฮึ ไทลีนอลบ่ ครับ อ่า ก็หลายผู้หลายคนทักมาเนาะพี่น้อง ว่าให้กินยงกินยาโน่นนี่นั่น ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่แนะนำมาเนาะ ยาไทลีนอลว่าซั้น ไทลีนอลห้าร้อย มันสิหายเนาะ ว่าสิไปเมืองอยู่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เจ้าสิให้ข้อยไปอยู่
ไปโลด
ไหวอยู่นี่
กลับภาค
หะ มึงเบิ่งสภาพมึงแหน่สาคอน นางงามสิริ สิเมือบ้านเสยว่าซั้น จักมื้อก่อพี่น้องมันจั่งสิหายน่ะ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ เราจั่งสิได้เตรียมการไว้ถูก บ่าวบอยต้องพักผ่อนนะก่อนจะไปฉีดนะ โอ้ย คือสิบ่ได้พักดอกพี่น้องเอ้ย ร้อนร้อนนี่น่ะนี่ มึงสิแข่งแดดเมือหยังเกาะสาคร หือ สิเมือนอนอยู่พู้นบ่หรือแนวใด บ่ คันบ่ไหวก็บ่ต้องมาเด้อ คันสิเมือพู้นน่ะ หือ นึกว่าเหงื่อออกเต็มมือ อืม ฉันเป็นห่วงเธอนะ เธอ เธอจะไปกับฉันไหม หือ นอนไปในรถบ่ เอาแนวใดดีวะ บ่พี่น้องมันใช้เวลาจักมื้อมันจั่งสิ มันจั่งสิหายไข้นะ ตกใจเด้อ มัน คิงมันร้อนร้อนอยู่นี่นะ อือ ร้อนปานไฟ บ่แม่นไฟราคะติอีเหนามึง บ่ ไฟราคะหรือเปล่าคะ หนู ฉันไม่ไหวแล้วค่ะ นางว่า แขนก็ร้อนร้อนกะด้อกะเดี้ย พี่น้องเป็นไข้แบบนี้อาบน้ำได้อยู่บ่ หรือแนวใด หือ เฮ้ย เจ้าบ่ต้องเมือเป็นหยังท่าข้อยอยู่นี่ เดี๋ยวข้อยไปปากช่องแป๊บเดียว ข้อยไปปากช่องแป๊บเดียวข้อยก็มา เจ้าก็ออกไปนอนท่าข้อยอยู่ อั่น ร่มม่วงอะเด้ อากาศจั่งถูก ได้ยินอยู่ หือ ไปนอนท่าข้อยอยู่ร่มม่วงนะ เดี๋ยวข้อยก็มาแล้ว ปวดหัวนำอยู่ หือ บ่เฮ้ย
อืม
กินยาพาราเข้าไปจักเม็ดแล้ว
สอง
กินแต่เหิงปานใดละ หือ สี่ชั่วโมงจั่งกินเทื่อหนึ่งเด้อเพิ่นว่า วัคซีนขึ้นหัว ออกร้อนอยู่ หึ ออกร้อนอยู่เดี๋ยวนี้ เสร็จโตบ่ บ่จักวิธีสิรักษา คันสิเช็ดตัวก็ย้านมันพิษหรือจั่งใด <coughs> มาคิดขี้ง้อเจ้าของอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ ขนาดร่างกายมันแข็งแรง กำยำแบบนี้นะ ตุ้ยพีมีแรง โอ้ มันยังขนาดนี้ มาต่อเราบ่ได้พักผ่อนนี่เดะซั้นนะ แบบนอนดึกอยู่คุมื้อ ตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่ละมื้อ เออ คิดสภาพไว้แล้วเลย โอ้ เห็นอนาคตเจ้าของเลยเดี๋ยวนี้นะ กับการฉีดวัคซีนนี่ สาธุ ขอให้ข้าเจอจอห์นสันหน่อยเถอะ คือสิบ่ส่งดอก จอห์นสันเนี่ยสิมาฉีดให้แต่ผู้เฒ่านะมึงทรง คือบ่เอาไฟเซอร์หรือว่าอันซิโนฟาร์มมาให้พวกเราฉีดเนาะ แอสตราเซเนกามาแต่ทางใดวะ สู้ๆนะ สู้นะตัวเธอ ตัวเธอสู้ๆนะ มาซะเบิ่ง เอ้า กูสิงมเบิ่งหน้าผากมันไปจับคางมัน <laughs> เบิ่งใน เบิ่งในกล้อง เบิ่งในกล้องมันคนละมุมเลยนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สิจะ สิ สิข้าม สิข้ามเบิ่งคิงมัน มันได้จะไปจับคางมันซะวะ อืม นอนท่าข้อยอยู่นี่แล้ว ออกไปอยู่ห่มม่วงพู้นเด้อ มันจั่งสิเย็นเด้อ นี่แหละ ว่าร่างกายแทบสิระเบิดพู้นบ่จัก เบิ่งจากอาการมันร้อนนี่ คิงร้อนน่ะนะ มองเห็นอนาคตเจ้าของเลยเดี๋ยวนี้ คันได้ไข้แลแบบ เฮาน่ะไข้นะ คันไข้นะแบบบ่ลืมหูลืมตาแบบ นอนแบบสลบอย่างเดียวเดะ เออ บ่ปากบ่ติง บ่กินข้าวบ่กินน้ำ อื้อ คันได้ไข้นะ สลบอยู่หั้นแหละบ่มีลุก จนแบบมันเบิดฤทธิ์ เอ้ย จนมันเบิดพิษพู้นแหละ จั่งสิลุกได้นะ สู้ๆนะคะ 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 อยากไปปากช่องนำบ่เดี๋ยวนี้หรือแนวใด บ่ต้องไปดอก นอนโลด นอนนอนนอน ป๊าดโตเหือ อีแม่สั่งลงมาบอกว่าให้ออกไปนอนอยู่ร่มม่วงพู้น ได้ยินไหม โอ้ย หนาวเว้ย ไปออกไปนอนอยู่ร่มม่วง เปลว่างอยู่ปะ ไปเฮ้ยลุก มันจั่งเย็น อืม หน่อย นอนนี่แล้ว ลมจั่งสิพัดแหน่